มีคนถ่ายให้ นี่ก็โอเคนะ
บรรยากาศห้อง
อือฮึ ทำไมหนูเก่งจัง ไม่ต้องเกร็ง ปล่อยปกติ เออ ปล่อยปกติ หนูไม่ต้องเกร็ง ยังไง ยังไงหนูก็โดน <laughs> ฮะ ไม่โดนหรอก แกล้ง จะทำให้หนูเจ็บน้อยที่สุดนะคะ แต่หนูต้องเลิกงัดแงะเนาะ อันนี้คือร่องรอยของการอักเสบ หนูชอบตัดเข้าไปในซอก หนูคิดดูว่าเนี่ยมันลอกอย่างเงี้ยหมายความว่าหนูอักเสบมานาน อันนี้หนูเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ชัวร์ หืม
ไม่เจ็บ
เนี่ยดูดิ มันมีแง่งอยู่เลย คุณ
นี่เขารู้สึกเลย
อะ หนูไม่ต้องดูถ้าหนู ถ้าหนูดูแล้วหนูจะเกร็งอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวหนูค่อยกลับไปดูคลิปนะคะ นิดนึงหลก อันนี้ก็นิดนึง นิดเดียว เก่งมาก อันนี้นิดเดียวจริงๆ หยดยาชาแล้วนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เก่งมาก ออกแล้ว เห็นไหมนะ อันนี้คือหนังแห้งๆ เดี๋ยวดู ถ้ามันอักเสบบวมมันต้องมีอะไรหนูดู โล่งไหมลูก
โล่งค่ะ
อืม อ่ะ ทีนี้ข้างชิง อันนั้นจะร้องไห้หรือหัวเราะ เดี๋ยวนะพี่อ้อมขอดูตำแหน่งก่อน อันนี้นี่คือพยายามงัดแงะมากี่วันแล้วเนี่ย
หลายวันแล้วค่ะ
หลายวันแล้วใช่ไหม แต่หนูกินยาแล้วใช่ไหม
ใช่ กิน อยู่ค่ะ
กินอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะ ถ้าหนูดูแล้วหนูจะเกร็งอย่างเงี้ยหนูปล่อยปกติ นะ นิดนึง นิดเดียวหรอก เก่งมาก ยัง ลูกเก่งมาก อ่ะ หนึ่งสองสามนะ อย่างว่องไว เดี๋ยวนะคะ นิดนึง โอเค หนึ่ง สอง อือหือ ลูก ออกแล้ว ลูกเก่งมาก ลูกเก่งที่สุด ออกแล้วค่ะคุณลูก ลูกเก่งมาก นั่น หนู หนูดู
โอ้ใหญ่มากเลย
ใหญ่ไหม หนูดู แล้วหนูจะเอาออกได้เหรอ อืม ทีนี้ คุณหนูดูนะ ตรงนี้ต้องเอาออกให้หมด เก่งมาก จบจ้า อ่ะ กดแล้วเป็นไงคะ
ดีขึ้นแล้วค่ะหายแล้ว
อ่ะ หนูปิดคลิปเพิ่มหน่อยค่ะตากล้อง